เข้ามา สวัสดีครับ ผู้กำกับ พี่โก้นาทีหมาป่าแดงชวีวงศ์
นั่งไหม
ไม่น่า
เงียนไหม
ไม่
ก็หลอกกู
แต่ว่าเงียบเรื่องอะไรถ้าเงียบในการทำงานเงียบ แต่ไม่ใช่คนที่เงียบมันเพิ่งเพลงนี้มา คิดถึงพ่อแม่ป่านนี้น้ำท่วมไม่รู้เป็นยังไงบ้าง เขายังอยู่สายไหม ยังรับน้ำให้เราอยู่ รับน้ำให้กับคนไทยทุกคน ในวันที่ใจ
เขาไม่ได้อยากมาฟังมึงร้องเพลงไอ้เหี้ย
มืดมน ที่ชีวิตรู้ทาง
ถามว่าตอนนี้ทำงานเป็นไงไงวันนี้วันนี้มัน
โอเค ว่าทำงานเป็นไงเหรอ ไม่ตรงตามเป้าหมายเลย คิดคิดอยู่แล้วแหละว่ามันต้องลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่คิดไว้แม่งลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเว้ย ซึ่งมันไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่หรอกแต่มันก็โอเคบางทีการที่เรา อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่เรื่องบทนะเรื่องมุมกล้องมากกว่าแต่ว่า เรื่องบทเรารู้สึกว่าเราโชคดีโชคดีที่ มีเพื่อนอยู่ข้างๆเรามีเพื่อนที่คอยช่วยเรา คืออยากจะบอกอย่างนึงนะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนคอยช่วยอ่ะ มันก็ไม่มีตำแหน่ง director ขึ้นมาสำหรับใครที่บอกบอกว่า director มันเจ๋งสุดอยู่แล้วด้วยตัวคนเดียวกูไม่ใช่อันนั้นเรียก movie maker กูไม่เติมเขา Windows ไปตรงข้างหน้าก็บุญแล้ว
มุกซ้ำ
เขาจะรู้เหรอที่มึงไม่พูดไอ้สัตว์ นั่นแหละ ก็ เรามีเพื่อนอ่ะ มีอะไรเราก็ปรึกษากัน brainstorming เข้าไป งานมันก็จะออกมา ในอีกมุมหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการ ในอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยเห็นแล้วแม่งดี แต่ก็ยัง แต่ก็ยังยึดถือความเป็นตัวเองอยู่นะคือความที่แบบ อยากที่จะแบบเขียนบทด้วย <laughs> กำกับด้วยไม่มากไปพูดตรงมากไปกูอยาก กูเงียน เงียนที่จะทำเงียนที่จะรู้สึก เงียนที่จะสื่อสารกับคนดู
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ประมาณ ตีสามสองนาทีกี่วิไม่รู้
อ่า ทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่
ตอนนี้เรากำลัง ปล่อยใจให้ ปลดปล่อยไปตามบทกวี
มึงมึงพูดความจริงดีกว่ามึงทำอะไรอยู่
ผ่านทางสุราเมลัยยี่ห้อหงทอง
<laughs> ที่อะไรผมทองมาจากไหนวะ
รับน้องอันนี้อันนี้ส่งรับน้องล้วนๆเลยคือขอพี่ภูมิไม่นึกว่าพี่ภูมิจะจำได้รู้สึกดีใจมากที่พี่ภูมิเอามาให้คนเดียว ในเอกปีหนึ่งคนเดียวได้ ส่วนแบบหนึ่งกลมก็เอามาเลี้ยงเพื่อนๆในกองนะครับผม แต่ว่าพอฝันนี้หลับไปแล้วคือตอนแรกอยากรู้อยู่ว่าเฮ้ยโก้ชอบใครชอบหลับแล้ว ได้ร้าย
อ่าน่ารัก
แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนว่าแบบ การทำหนังเนี่ยมันเหนื่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไร ขอ เอาเอกฟรีใช่ไหม แล้วก็ ทำไปเพราะความเชื่อ ทำไปเพราะใจรัก ทำไปเพราะอยากจะทำ สุดท้ายออกมาดีหรือเปล่า เรารู้แต่เรารู้กับใจตัวเอง แต่อย่างน้อยขอให้เราชอบ ทุกอย่างมันออกมาดีหมดแหละ
เหมือนที่พี่มอสเขาบอกวะ
ว่าอะไรวะ
คนที่เรียนเอกฟิล์มต้องมีความเชื่อและความฝันนะวะ ถึงจะเข้ามาเรียนในเอกนี้ได้นะ
เราก็แค่เข้าใจว่า สิ่งที่เราทำทุกอย่างมันไม่มีอะไรหรอกที่มันไม่มีเหตุผล มันมีทุกอย่างแหละ ขอให้ทำเพื่อสิ่งนั้นจริงๆ เราเชื่อถึงนะ ทุกคนมีคนทุกคนเว้ย มีเหตุผลของการเดินทางหมด ให้ทำตามสิ่งที่เรา คิดไว้ตั้งแต่แรก การที่ได้อยู่กับเพื่อน ทุกคนมาแชร์ความฝันด้วยกัน ก็ทำให้มันตรงเป้าของแต่ของทุกๆคน พอแล้วฟินแล้ว หนังดีไม่ดี แต่พวกเราฟิน เราคิดไปเองหรือเปล่า ก็คิดไปเองแหละนั่นแหละ ก็ สู้ๆนะ คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่า นอกจากกลุ่มเราเนี่ย ยังมีกลุ่มอื่นหลายๆกลุ่มก็คือว่าอยากทำเพื่อคณะ อยากทำเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับเอกเราคณะเราก็ ทำต่อไป เราไม่ใช่คู่แข่งกัน เราเป็น partner เว้ย ไม่มีเราไม่มีเรา ไม่มีเราไม่มีกูอ่ะ จริง